จากเมื่อวาน 2 กุมภาพันธ์ ถึงวันนี้ 3 กุมภาพันธ์ เหมือนจะมีความเป็นสัญลักษณ์ในหลายมิติการเมืองความมั่นคง ที่สะท้อนอดีต ปัจจุบัน และอนาคตประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นวันทหารผ่านศึก ที่มีกิจกรรมที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิของบรรดาทหารผ่านศึก ที่มีวีรกรรมปกป้องประเทศชาติ ที่ปีนี้ ลุงตู่ในฐานะทั้งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ที่เป็นอดีตทหารผ่านศึกเช่นกัน มาร่วมงานแต่เสียงขอบคุณบรรดาทหารเก่าที่ผ่านศึก ทำคุณงามความดีเพื่อชาติในแต่ละบทบาทตามแพทเทิร์น ไม่ว่าจะเป็นวันครบรอบ 8 ปีวันถัดจากวันเลือกตั้ง 2 กุมภาพันธ์ 2557 ที่มีเกิดปรากฏการณ์กปปส.ปิดคูหาเลือกตั้ง เรียกร้องให้มีการปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง ด้วยเหตุผลนักการเมืองไม่ดี ทำให้ทั้งระบบไม่ดีไปทุกสิ่ง ที่ถัดจากนั้น 3 เดือน 22 พฤษภาคม 57 บิ๊กตู่แห่ง3ป.ทำการยึดอำนาจรัฐประหารรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร และเข้ามาสวมหมวก3ใบ ทั้งผู้บัญชาการทหารบก หัวหน้าคสช.และนายกรัฐมนตรีเพื่อปฏิรูปประเทศ โดยมีแผนยุทธศาสตร์ชาติเป็นไบเบิลนำทางล้ำอนาคตไป 20 ปี และมีรัฐธรรมนูญ 60 ที่ถูกออกแบบมาเพื่อเราและสว 250 เป็นตัวช่วยในการบริหารประเทศมาจะครบ 8 ปีในเดือนสิงหาคมที่จะถึง ที่ถือเป็นการเข้ามาการเมืองของกองทัพ ขุนทหารที่แตกต่างจากบรรดารุ่นพี่ก่อนหน้านี้ แม้กระทั่งบิ๊กบังพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน ที่รัฐประหารรัฐบาลทักษิณ 19 กันยายน 49 ที่ถูกปรามาสว่าปฏิวัติเสียของ ที่ก็ทำตามแพทเทิร์นรุ่นก่อนสมัยรสช.ที่รัฐประหารรัฐบาลนาชาติ ที่ทำแบบมาเร็วเคลมไวเพียง1ปี ที่สมัยนั้นแม้จะมีพรรคเฉพาะกิจขึ้นมาเป็นรัฐบาลแบบพรรคสามัคคีธรรม แต่ก็มักปล่อยให้การเมืองไฟไปตามวัฏจักรวงจรตามยุคสมัยจากนั้น ที่ในส่วนของศูนย์อำนาจ3ป.ถูกมองว่ามีความละมุนลุ่มลึกผสมผสานมากกว่าแบบพยายามที่ปิดจุดอ่อนที่ผ่านมาของบรรดารุ่นพี่ๆแม้กระทั่งการตั้งพรรคเฉพาะกิจอย่างพรรคพลังประชารัฐขึ้นมารองรับการเดินทางของอำนาจการเมืองที่ชูบิ๊กตู่เป็นนายกรัฐมนตรีที่ลอยตัวไม่ยุ่งเกี่ยวกับความขัดแย้งในพรรคการเมืองจนทำแฮตทริกอยู่มาได้จะหมด2เทอม8ปี แบบที่ยังอยากจะอยู่ต่อไปอีกแบบที่เจอทั้งสารพัดก็เอาลุงไปลงจนได้รับสมญาชำรุดยุดโทรมแห่งรัฐบาลยื้อยุดที่โดนหนักแต่อยู่ได้เพราะมักจบลงที่คอนเซปต์เลือกสงบจบที่ลุงที่ใช้มาตลอดถ้าไม่เจอโควิดและวิกฤตเศรษฐกิจที่ผู้คนไม่ไหวจะทนกับการบริหารจัดการที่เอาไม่อยู่กับปัญหาวิกฤตส่งผลกระทบรุนแรงทั้งชีวิตปากท้องประชาชน อย่างที่ฝ่ายค้านเอาไปซักฟอกลุงตู่หนก่อนแต่ก็ยังโค่นลุงตู่ไม่ได้แม้จะเป็นชนวนให้เกิดกบฏผู้กองที่นำมาสู่ศึกนายพลกับผู้กองจนมาสู่ภาพเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้และมิตรของมิตรคือศัตรูที่นำมาสู่สถานการณ์ปัจจุบันกับสัญญาณมากมายกับอัตราเร่งการนำไปสู่การนำเสนอทางเลือกการลงจากหลังเสือ 2-3 ทางของนายกลุงตู่ที่ยืนยันมาตลอดไม่ปรับครม.ไม่ลาออกไม่ยุบสภาเพราะจะไม่ยอมแพ้แน่นอนกระนั้นจากผลศึกเลือกตั้งซ่อมหลักสี่เมื่อวันที่ 30 มกราคมที่ผ่านมาที่ถูกมองว่าเป็นเครื่องมือวัดเรตติ้งและเข็มทิศการเมืองถัดไปที่กลายเป็นส่วนสำคัญนำมาสู่ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นจากภายนอกสู่ภายในและจากภายในสู่ภายนอกระหว่างพลังประชารัฐพรรคร่วมรัฐบาลจากทำเนียบถึงสภาและจากสภาถึงทำเนียบอย่างที่ล่าสุดกับการประจานเหตุสภาล่มและเหตุรัฐมนตรีหนีกระทู้เป็นปิงปองไปมาที่สะท้อนปัญหาเสถียรภาพที่งอนแง่นจากปัญหาความขัดแย้งที่ซุ่มซ่อนด้วยท่าทีผลประโยชน์ที่สะสมตลอดระยะเวลาของรัฐบาลที่เต็มไปด้วยความหลากหลายทางพันธุกรรมการเมืองอยู่แล้วไม่แต่กลุ่ม 18 สสผู้กองนัดที่ทำให้การแตกประทุเร็วขึ้นจนกลายเป็นผลลัพธ์ที่สรุปว่าพลังประชารัฐกำลังอยู่ในสภาพไม่ต่างจากพรรคเฉพาะกิจในอดีตที่พอถึงเวลาจะเกิดปรากฏการณ์ชิ่งหนีตีจากบรรดาพรรคกลุ่มกวนก๊กนักการเมืองนกรู้ที่มาร่วมแบบรวมการเฉพาะกิจเช่นกัน ที่ทั้งหมดกำลังมีไทม์ไลน์ที่ไหลรวมเป็นจังหวะการเร่งปฏิกิริยาแตกตัวแบบพุ่งเป้านวดไปเรื่อยๆที่ตัวนายกลุงตู่ผ่านกลไกนิติบัญญัติรัฐสภาจากนี้ทั้งการตรวจสอบฝ่ายบริหารแบบตั้งกระทู้ถามทั้งศึกซักฟอกแบบไม่ลงมติสัปดาห์หน้าและศึกซักฟอกใหญ่แบบลงมติในเดือนพฤษภาคมไม่นับรวมบรรดากฎหมายสำคัญที่ส่งผลต่อสถานะนายกรัฐมนตรีที่ยังคาราคาซังการพิจารณาลงมติในสภา และรวมถึงกฎหมายที่ตกเป็นตัวประกันในการยื้อเกมอย่างกฎหมายลูกเลือกตั้ง2ฉบับที่ก็สอดรับกับที่นายกลุงตู่เองก็ยืนยันว่าจะสู้และไม่ยอมแพ้ตลอดที่มาย้ำอีกทีวันนี้ว่าไม่ยุบสภาและอย่าเดาเรื่องล้มกฎหมายเลือกตั้งจนเป็นที่มาข่าวการเดินไปสู่ทางตันอาจเกิดการรัฐประหารอย่างที่ฝ่ายค้านออกมาดักคอก่อนหน้านี้